สวัสดีครับ ทดสอบปืนสั้นแก๊สมือสองนะครับ เป็น WE F สองสองหก ครับ หรือว่าเป็นตัว P สองสองหก นะครับ อันนี้มาพร้อมกล่องปืนนะครับ คู่มือยังอยู่ครบนะครับ อันนี้ให้ดูเนื้องานก่อนนะครับ นี่นะครับ มียิงลายมานะครับ สภาพสวยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นท่อนอกนะครับรอยที่สีสีนะครับ โอเค แมกกาซีนนะครับ ตัวนี้แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เดี๋ยวลองยิง ลองเติมแก๊สให้ดูก่อน นี่นะครับ สั้นๆ แก๊สไม่รั่วนะครับ โอเค นี่นะครับ รถนก ใช้งานได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาถอดกันนะครับ ตัวนี้นะครับตำหนิที่แจ้งไว้นะครับ ก็จะเป็นตัวสปริงไกด์นะครับที่หักนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับจะหักอยู่นะครับ มีผลต่อการยิงไหมถ้ายิงถ้าอยู่ในสภาพของ ตัว สไลด์เนี่ยเข้ากับตัวปืนแล้วเนี่ยตอนยิงจะไม่มีผลอะไรนะครับ แต่ว่าเวลาใส่เข้าใส่ออกเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ต้องเล็งดีๆนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ เล็งเวลาใส่นะครับ เพราะว่ามันอาจจะติดติดนิดนึงนะครับ อ่าอันนี้ใส่ได้โอเคอยู่นะครับ ใส่ถ้าเล็งดีๆก็จะใส่ได้ง่ายๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้แรงถีบค่อนข้างดีครับ เสียงค่อนข้างเพราะนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองให้ดูกัน นี้ สไลด์ค้างนะครับ นี้ แก๊สหมดนะครับ ผมเติมไว้นิดเดียว เดี๋ยวอีกหน่อยนึงให้ดูก่อน เสียงแน่นๆนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้สวยๆ เหมาะกับการสะสมครับ ขอบคุณครับ